ท่ามกลางนะคะดาราอินเดียค่ะลิซ่า blackpink ค่ะยืนหนึ่งนะคะขึ้นสู่อันดับที่9แล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะจะมาชวนฉลองนะคะให้กับยอดผู้ติดตามใน Instagram ของน้องลิซ่า blackpink กันค่ะ ล่าสุดนะคะเมื่อตอนทุ่มนิดๆนะยอดผู้ติดตามใน Instagram ของเธอค่ะก็แตะทะลุนะคะ47ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกเหนือจากนั้นนะคะบอกเลยค่ะว่าปังมากๆนะคะท่ามกลางเหล่าบรรดาศิลปินอินเดียค่ะลิซ่า blackpink ค่ะก็ไปยืนหนึ่งนะคะอยู่ในอันดับที่9ค่ะของระดับเอเชียอีกด้วยนะคะคือคนดังในเอเชียเนี่ยถ้าจะไปดูนะที่มียอดผู้ติดตามเยอะๆนะคะตั้งแต่อันดับที่1ถึงอันดับที่10ค่ะก็มีแต่ดาราอินเดียทั้งนั้นเลยนะคะอย่างที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าล่าสุดค่ะยอดผู้ติดตามของน้องลิซ่า blackpink นะคะขยับขึ้นมานะคะจากอันดับที่12ในระดับเอเชียค่ะมาอยู่ในอันดับที่9แล้วนะคะ โอ้มันสุดยอดมากๆค่ะแม้ว่า IG ช่วงนี้ของเธอนะคะจะขยับขึ้นช้าสักนิดนึงนะเพราะว่า46ล้านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยแตะ46ล้านในวันที่1กุมภาพันธ์นะคะนี่ใช้เวลาประมาณ20กว่าวันนะคะก็เพิ่งจะมาเพิ่มอีก1ล้านนะแต่ก็บอกเลยค่ะว่าความปังของเธอนั้นไม่เป็นรองใครเลยนะคะเพราะว่ายอดผู้ติดตามใน IG ของเธอค่ะทั้งในไทยแล้วก็ในเกาหลีนะคะก็ยังคงครองอันดับที่1อีกเช่นเคยค่ะแถมตอนนี้ค่ะก็ขยับมาอยู่ในอันดับที่9ในระดับเอเชียอีกด้วยค่ะส่วนอีก3สาวนะคะก็ตามมาติดๆค่ะอย่างของเจนนี่นะตอนนี้ค่ะก็มีผู้ติดตามนะคะอยู่ที่40ล้าน244,000 กว่า follower นะคะส่วนของจีซูนะคะกับของโรเซ่ค่ะสลับกันไปมานะคะช่วงนี้ค่ะเมื่อช่วงตอนที่แอดแคปเอาไว้นะคะโรเซ่กลับขึ้นมานำพี่ซูนิดนึงนะอย่างที่เห็นค่ะโรเซ่อยู่ที่36,419,000 กว่า follower นะคะแล้วก็พี่ซูก็ 36,419,000 กว่า follower เหมือนกันค่ะของพี่ซูกับของโรเซ่เนี่ยบางวันก็แบบว่านะ เขาเรียกอะไรอะสลับกันขึ้นสลับกันลงนะคะก็เนี่ยค่ะล่าสุดนะคะประมาณตอนทุ่มกว่าๆนะคะที่แอดแคปมาก็ได้ประมาณนี้ค่ะก็คลิปนี้นะคะก็มาฉลองให้กับน้องลิซ่าก่อนเลยแล้วกันนะคะยอดผู้ติดตามของเธอค่ะก็แตะทะลุนะคะ47ล้าน follower ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า